เกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นที่เน็ต โปรฟูหรือเปล่านะไม่แน่ใจครับ ใครไม่ชัดเจนคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับสดมากครับเสียงสดมากครับ หน้าขวานะครับชิดบางพีเอ้า โอ้ เสียวหัวเสาเหลือเกินฮะ ลูกเสิร์ฟนะครับหกต่อหกครับ โอ้โหต๊ะนางรอง ลากขึ้นมาครับโอ้โห โหดมากนะครับนี่ครับ ลูกเสิร์ฟเจ้าต๊ะนางรองครับ ตรงนี้ยอดครับโอ้ได้แต้มนะครับนี่ครับเจ็ดต่อหกครับ เอาจนได้นะครับผม ล่าสุดเมื่อสักครู่เอาชนะเจ้าเอฟดินแดงไปนะครับขาดลอยครับ ซ้ายครับ ยก ขึ้นมานี่ครับโอ้โห โหดร้ายมากครับชิตบางพีครับ หน้าซ้ายครับต๊ะนางรอง ลาก ขึ้นมาอยู่ครับ โอ้ระเบิดครับนี่ครับ เจ็ดเท่าครับนี่ครับ ตีเสมอครับนี่ครับโอ้โห เจ็ดเท่าครับตีเสมอนะครับ คนละหนึ่งแชร์นะครับ พะเยาชัดเจนนะครับจากภาคเหนือเจ็ดเท่าครับ ดูลูกเสิร์ฟเจ้า ชิตบางพีครับ หน้าซ้ายครับ ลาก ขึ้นมานี่ครับสดจริงๆครับโอ้เจ็ดต่อเจ็ดครับ หน้าขวานะครับ ลากขึ้นมาโอ้ลูกปาดครับ โอ้ รุนแรงน้ำหนักดีครับ เป็นเหลี่ยมนอกรายการนะครับเจอกันครั้งแรกครับ ต๊ะนางรอง ลาก โอ้โห นะครับ แปดต่อเจ็ดครับ ต๊ะนางรองครับ โอ้ โหดมากครับ เจ็ดต่อแปดครับ ยก โอ้โหโดนเกี่ยวได้ต๊ะนางรองเอาเอา เจอเข่าครับ ไม่ได้แต้มนะครับเจ้าตานะครับ โอ้โหไม่ได้แต้มครับ แปดต่อเจ็ดครับ จังหวะนี้ครับ ลากขึ้นมาเอาโอ้ออกนะครับ เก้าต่อเจ็ดนะครับโอ้โห
ไปหนูไป
แข็งแรงครับเจ้าชิดครับ มา โอ้โหเตะโหดเหมือนกันครับนะครับ เจ็ดต่อเก้าครับ หน้าขวาครับหลุดนะครับนี่ครับ แปดต่อเก้าครับนี่ครับได้แต้มเหมือนกันครับ อ้วนไม่มานะครับ หน้าขวาอีกแล้วครับ ลาก อ้อครับนี่ครับ เก้าเท่าครับตีเสมอครับนี่ครับ สูสีครับตีเสมอครับ เก้าต่อเก้าครับ เก้าครับ เอาหลุดนะครับสิบต่อเก้าครับ ลงลูกเสิร์ฟนะฮะนี่ครับลูกนี้โอ้โหเสียดายแทนเจ้าชิตบางพลีครับ สิบต่อเก้าครับ โอ้ลูกนี้ครับ นะครับเก้าต่อสิบครับ ชิตบางพลีครับพยายาม ต้องไล่แล้วครับต๊ะนางรอง ยอขึ้นมานี่ครับ สิบต่อเก้าครับ หยอดนะครับลูกนี้ครับ โอ้โห ครึ่งรอบหนักแน่นนะครับ เก้าต่อสิบนะครับ นะเอาจังหวะนี้ครับ ห่างเน็ตครับ ชิตบางพลีได้โอกาสแล้วนะครับ ได้แต้มนะครับนี่ครับ สิบเท่าครับตีเสมอครับ สิบต่อสิบครับ เอา หลุดนะครับลูกเสิร์ฟครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอดนะครับลูกเสิร์ฟครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยนะครับเกมสิบสองไม่มีเดียวนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบครับ โอ้ลูกนี้ครับ สูสีจริงครับคู่นี้ครับ สิบต่อสิบเอ็ดครับ หน้าขวานะครับ ชิตบางพลี โอ้ฟาว ฟาวครับ สิบเอ็ดเท่าครับ น่าเสียดายครับโอ้โห สิบเอ็ดเท่าครับตีเสมอครับ <laughs> คนละแต้มนะครับ สิบเอ็ดเท่าครับเหลือคนละแต้มครับนะครับ ไหนครับ ชิตบางพลี ไม่เกมครับยังอยู่ครับนี่ครับ คนละแต้มนะครับตอนนี้ครับ <laughs> คนละแต้มครับสูสีครับ แต้มเดียวครับสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ ต๊ะนางรองครับ โอ้ไม่เกมครับนี่ครับ สูสีครับ โอ้โหสนุกครับท่านผู้ชมครับกดแชร์ด้วยนะครับ แต้มเดียวครับ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับ โอ้ พี่หัวเน็ต เกมครับโอ้โห น่าเสียดายครับโอ้โห โอ้โหชิตบางพลีนะต้องยอมรับนะครับ ต๊ะนางรองเสิร์ฟพลิกหัวเน็ตลูกสุดท้ายด้วยนะครับพระเอกเลยครับโอ้